สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนึ่งศูนย์หกกูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำทุกวันอังคารพุธพฤหัสเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เมกะเฮิรตซ์ค่ะวันนี้เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการของเรานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านกฎหมายค่ะมีท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์นะคะอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะสวัสดีค่ะพี่ณรงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะคะวันนี้ชวนพี่ณรงค์มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
ที่ลำบากเดือดร้อนนะคะและในขณะเดียวกันใครที่เขามีปัญหาเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ถามเข้ามาในรายการเราก็เอาไปใช้ได้ใช่ไหมประเด็นที่น่าสนใจวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเก็บตกมาจากข่าว
ใช่ ได้ครับ ครับ
นะฮะไม่แน่ใจว่าพี่ณรงค์เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของครูเต้ยรู้จักครูเต้ยไหมคะ
ครับรู้จักครับเป็นศิลปินครับ
จริงเหรอคะ อ่า
ครับ ก็ดูในรายการอยู่ครับผม
แหมพี่ณรงค์นี่ไม่มีตกข่าวตกเทรนด์กับเขาเลยนะ
<chuckles> ครับ
ก็คือเป็นเรื่องของครูเต้ยช็อกซื้อรถหรูแปดล้านแต่ถูกตำรวจล้อมบ้านยึดรถ
ครับ ครับ
นะซึ่งเรื่องนี้ก็ตกอกตกใจนะฮะตัวครูเต้ยก็ตกใจนะฮะประเด็นมันก็คือว่ารถยี่ห้อหรู ลัมโบกินี
ครับ
มีไหมครับพี่ณรงค์
เอ่อ ไม่มีครับ
เหรอคะถ้ามีจะยืมขับสักหน่อย
<chuckles>
<laughs> ไม่มีเหมือนกันนะไม่เป็นไรเราตื่นเต้นกับเขานะแต่ประเด็นก็คือว่ามาทราบว่ารถมีปัญหาติดไฟแนนซ์นะคะไม่จ่ายค่างวดเต็นท์รถเนี่ยบอกครูเต้ยไม่หมดนะฮะครูเต้ยเขาบอกว่าเนี่ยโดนโกงครั้งแรกหนักที่สุดในชีวิตแล้วก็เสียความรู้สึกมาก
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะตำรวจก็มาเยอะลูกสาวนี่ตกใจเลยก็เลยอยากจะถามพี่ณรงค์ว่าโอ้โหกรณีนี้เนี่ยตายแล้วทำไมถึงเกิดขึ้นได้ครับพี่
ครับ เรื่องนี้ต้องใช้เวลาหน่อยต้องคุยกัน
อืม
พี่น้องประชาชนนะครับที่ซื้อรถมือสอง
ได้ ค่ะ
หรือว่าเต็นท์รถที่เป็นทำเต็นท์รถมือสองต้องรู้นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องรู้เลยทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ เคสนี้นะครับเป็นกรณีของการซื้อรถยนต์ใช้แล้ว
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้บอกว่าเป็นรถยนต์มือสอง
ใช่ ใช่
รถยนต์ใช้แล้วเนี่ยนะครับ ในศูนย์บริการขายรถต่างๆเนี่ยนะครับเราต้องบอกก่อนว่ามีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคควบคุมไว้ถึงสามฉบับ
อือฮึ อ๋อเหรอคะ
บางคนไม่รู้ บางคนไปซื้อรถไม่เคยดูเลย
อ๋อ
นะครับ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมีประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากนะครับ ให้รถยนต์ใช้แล้วเนี่ยเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลาก งงไหมพี่น้องประชาชน
ควบคุมฉลากคือ
รถรถติดฉลากอะ รถ
หมายถึงว่ามันต้องมีมีข้อมูลบอกอย่างนั้นหรือเปล่าเข้าใจถูกไหมคะอ๋อ
ถูกต้องถูกต้องครับ คำว่าฉลากก็เหมือนฉลากสินค้าทั่วไปที่เราไปซื้อเนี่ย ซื้อเสื้อตัวนั้นก็เสื้อผ้าใช้สำหรับสวมใส่ ทำด้วยผ้าคอตตอน
อือฮึ
นะครับแล้วห้ามซักหรือรีดด้วยความร้อนสูง เนี่ยก็เรียกฉลากสินค้า
อาใช่ๆ อ้าวแล้วฉลากรถมือสองเขาบังคับว่าต้องบอกอะไรบ้างอะพี่ณรงค์
นั่นแหละครับ บางคนบอกมึงงงนะฉันรถติดฉลากตรงไหน นะครับรถมือสองนะครับบังคับให้ติดฉลาก
ค่ะ
ถ้าเราไปที่หน้าถ้าเราไปที่เต็นท์รถเราจะเห็นสังเกตได้รถเต็นท์รถที่เขาทำถูกต้อง
ได้แก่ อืม ติดราคา ปุ้งเห็นชัด
มีราคาอย่างเดียวไม่พอคุณปุ๊ก
อ๋อ
ติดไว้ที่หน้ากระจกรถตอนที่เราไปซื้อดูรถดูรอบๆก็มาดูอ่านต้องมีฉลากอยู่ที่หน้ากระจกรถติดเอาไว้ปรากฏชัดเจนนะครับคุณปุ๊กลองดูนะพี่น้องประชาชนฟังผมนะครับ
อา อาๆ ค่ะ ๆ
คุณจะซื้อรถสักคันนะครับคุณต้องไปอยู่ที่รถและคุณต้องเห็นรายการดังต่อไปนี้
อือฮึ
วันจดทะเบียน
อ๋อ เหรอ
จดทะเบียนเมื่อปีเท่าไหร่สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สองศูนย์หนึ่งห้า
จะได้รู้ว่ารถนี้กี่ปีแล้วอา
ถูกต้อง
อันนี้สำคัญ อันนี้จำเป็น
เลขทะเบียนเท่าไหร่ เลขทะเบียนกอไก่ทอทหารหมายเลขทะเบียนรถอะครับ
อ้าว หน้ารถก็มีอยู่แล้วป้ายทะเบียนอ๋อ
ก็ไม่เป็นไรแต่กฎหมายฉลากต้องบังคับให้ตรงกันนะครับ
แต่ตรงนี้ก็ต้องติดอีกต้องเขียน อ้าว ได้
เลขตัวรถ ก็คือคัสซี
ๆเลขตัวถังอ๋อ
ถูกต้องเลขคันนี้มีคัสซีเลขอะไร
ๆๆ ค่ะ
เลขเครื่องยนต์อะไร เพราะถ้าคนซื้อรถคุณปุ๊กต้องไปดูขอเปิดดูหน่อยครับเปิดกระโปรงรถอ๋อมันเลขตรงกันที่หน้าจอหน้าที่ที่ฉลากอยู่
อืม อ๋อ มันมีแบบไม่ตรงด้วยใช่ไหมพี่?
มีก็เอาเลขคัสซีตัดต่อไงครับบางทีมาขายรถนะ
อ๋อที่เขาเอาของรถยนต์คันนั้นมาใส่คันนี้
รถชนยับแล้วก็ยืดมันตัดคัสซีนะครับ
อ๋อ ซื้อรถแถมวิญญาณ อะไรอย่างงั้นใช่ไหมคะ?
ถูกต้องหรือบางทีก็รถลักลอบก็คือเอารถ บี เอ็ม Benz รถยุโรปที่มันดังๆอ่ะแล้วก็มาตัดคัสซีมาถึงเอารถที่รถที่เป็นรถชนรถที่ยุบที่ขายซากอ่ะมาตัดคัสซีไปใส่รถคันนั้น บางคนก็ตัดเนียนจนพิสูจน์หลักฐานต้องพิสูจน์หลักฐานให้ได้ว่ามันคือรถสวมทะเบียน
อือฮึๆ
หรือสวมคัสซีเห็นไหมครับวันที่จดทะเบียนเลขทะเบียนตัวถังรถเลขเครื่องยนต์ยี่ห้อรถรถยี่ห้ออะไรที่หน้าจอที่หน้าฉลาก
อือฮึ รุ่นต้องบอกด้วยไหมคะ รุ่น?
มีครับยี่ห้อเครื่องยนต์ดิสสันดีเซลโตโยอะไรก็แล้วแต่อันนี้เราไม่ได้โฆษณาให้ใคร
อ๋อ Isuzu ว่าไปอืม
นะครับนะครับและต่อมาก็คือสีประเภทของรถ ชนิดน้ำมันด้วยต้องบอกหน้ารถลำดับการเป็นเจ้าของรถคันแรกก็คือบริษัทที่จดทะเบียนคันที่สองชื่อผู้ครอบครองที่โอนได้คันที่สามขายมาให้คุณปุ๊กทอดที่สี่ขายมาให้ผมปัจจุบันนี้ผมต้องเป็นเจ้าของ
สมมุติว่ารถคันนี้เคยมีเจ้าของผ่านมา ห้าคนก็ต้องขึ้นให้ครบ
ถูกต้องครับ มีลำดับให้เห็น
ต่อเป็นปีต่อปีปีต่อปีห้าม
ถูกต้องครับ
ห้ามหายเลยใช่ไหม?
ถูกต้องครับลำดับที่หนึ่งบริษัทลำดับที่สองนายณรงค์ลำดับที่สามคุณ
อ๋อ
ONUMA
ปุ๊กซื้อรถต่อพี่ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ภาระผูกพันของรถ ติดสัญญาเช่าซื้อหรือไม่นี่ไงครูเต้ย
อา
นี่ไงครูเต้ยนะครับนะครับครูเต้ยเคสของครูเต้ยครูเต้ยก็ยอมรับว่าซื้อเร็วตัดสินใจเร็ว
เขานึกว่าไม่มีปัญหาเรื่องติดไฟแนนซ์
เต็นท์รถไม่บอกเขาแต่เต็นท์รถไม่จำเป็นต้องบอกเพราะเต็นท์รถถูกบังคับด้วยประกาศคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคให้รถยนต์ใช้แล้วเป็นสินค้าควบคุมฉลาก
พี่ณรงค์กำลังจะบอกว่าเต็นท์รถที่ครูเต้ยซื้อสงสัยจะขึ้นสลากไม่ครบ สงสัยจะเขียนสลากไม่ครบมั้ง
ดูจากฟังคำพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครพูดถึงว่ารถมีฉลากสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะออกในรายการทีวีนะผมยังไม่ได้ยินเนาะ
อ๋อ เออๆ
นะครับเพราะฉะนั้นรถมือสองเนี่ยนะครับถ้าใครอยู่ในสมาคมขายรถมือสองสคบก็จะมีการประชุม
ๆ ค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยกันมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลส่งข้อมูลเข้าไปในสมาคมซื้อขายรถมือสองเนี่ยรู้เลยว่าเวลาเราจะไกล่เกลี่ยเรื่องรถมือสองเมื่อไหร่เราจะถามว่าบริษัทที่มาเนี่ยคุณอยู่ในสมาคมรถมือสองหรือเปล่า
อืม อ๋อ จะได้คุยกันง่ายขึ้น
อ่าจะได้รู้เรื่องนะครับบอกไอ้ถ้าไม่ได้คุณไม่ถูกเลยนะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่าลืมนะครับผู้ขายเนี่ยที่กฎหมายบังคับไม่ต้องมีฉลากแล้วขายรถโดยไม่ติดฉลากเนี่ยจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งแสน
อืม
เห็นไหมเต็นท์รถ ถ้าผู้ผลิตเพื่อขายล่ะสมมติเคสนั้นเป็นสินค้าอื่นที่ไม่ใช่รถแล้วคนผลิตออกมาขายเนี่ย ต้องจัดทำฉลากแต่ไม่ทำฉลากเนี่ยจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองแสนนะหรือทั้งจำทั้งปรับนะคุณปุ๊ก
อย่าล้อเล่นนะคะคุณผู้ชมมันเป็นกฎหมายแล้ว
ไม่ใช่เรื่องพวกนี้ ได้ครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง
เออ
เอ่อเมื่อ มีใครพบเห็นเบาะแสเนี่ยท่านแจ้งไปที่สคบได้เลยว่าวันนี้เรามาซื้อรถที่เต็นท์นี้ถนนกาญจนาภิเษกนี้ถนนเลียบด่วนถนนอะไรก็แล้วแต่
ไม่เห็นมีสลากขึ้นหน้ารถเลย
พอมาดูแล้วไม่มีฉลากติดหน้ารถเลยหนึ่งท่านอย่าซื้อ
ค่ะ
ปล่อยให้เขาจอดอยู่อย่างนั้นแหละนะครับไม่ต้องไปซื้อไปดัดนิสัยพวกเต็นท์รถเหล่านี้
อือฮึ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ อืม
เมื่อคุณไม่ทำให้ถูกกฎหมายเราก็ไม่ต้องไปใช้บริการ
แล้วเราก็โทรไปแจ้งสคบ
ถูกแจ้งสคบเลยและสคบก็จะจัดพนักงานสืบสวนสอบสวนลงมาตรวจ
พี่ณรงค์ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า อ้าว แล้วคุณซื้อรถคันนั้นหรือยัง บอกยังไม่ได้ซื้อกรณีที่ไม่มีผู้เสียหายอะนะ
ครับ เหมือนกัน
แจ้งสคบเขาเขาจะ
แจ้งเบาะแสได้
action อยู่เหรอ
แจ้งเบาะแสได้รัฐมนตรีเนี่ยในนัดที่แล้วสมัยก่อนท่านอนุชานาคาศัยต้องให้เครดิตท่าน
อ่า
ท่านก็สั่งให้ไปตรวจเต็นท์รถเหล่านี้ครับ
ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีผู้ร้องเรียนแบบเป็นผู้เสียหายก็ตาม
ถูกต้องครับ คือมันมีเคสเข้ามาไกล่เกลี่ยหรือร้องเรียนเนี่ยบ่อยท่านก็ให้เจ้าที่ลงไปสืบสวนสอบสวน
อืม
แถวไหนแถวกาญจนานะครับแถวไม่ใช่ทุกร้านนะครับท่านพอพูดกาญจนาแล้วเสียหายกันหมดนะครับ
บางร้านเขาก็ทำถูกอ่า
ทำถูกครับบางร้านก็ทำถูกบางครั้งมามาตกลงกันเนี่ยเป็นเรื่องรถเสียแต่เอกสารทั้งหมดทำถูกหมด ไปดูก็มีฉลากไปดูมีอะไรหมดแต่แต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหานะครับก็คือเต็นท์รถเหล่านั้นไม่ทำฉลากสินค้าทำให้ผู้ซื้อเนี่ยไม่รู้อย่างเคสนี้นะถ้ามีฉลากสินค้าแล้วเขียนไว้ว่า ตัวที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์สุดท้ายนี่ที่บอกใครเป็นเจ้าของรถเนี่ยคือไฟแนนซ์มีภาระผูกพันค้างค่าเช่าซื้อแปดล้านถามว่าครูจะซื้อไหม
คือไฟแนนซ์อืม ไม
อ้าวไม่ใช่ของคุณนี่มาขายผมอะ
่ แล้วหนี้ค้างไว้ตั้งแปดล้าน
ถูกต้อง แล้วคุณไปจ่ายเขาหรือยังถ้าคุณไม่จ่ายคุณจะโอนให้ผมอย่างไร
โอ้ คุณเต้ยร้อง
ใช่ไหมครับ
ร้องเพลงจนคอแตกยังลำบากใจเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วการที่ผู้ขายเนี่ยนะครับคุณอนุมา
ค่ะ
ไปปกปิดความจริงเหล่านี้ไว้ไม่บอกว่ารถคันนี้ผมยังผ่อนอยู่นะรถคันนี้ผมค้างไฟแนนซ์อยู่สิบงวดห้างวดสองงวดก็แล้วแต่
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณปกปิดความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งเนาะโดยที่กฎหมายประมวลกฎหมายอาญาบอกว่าผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นโดยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จก็คือ action
ค่ะ
แสดงความจริงอันเป็นเท็จหรือไม่ก็คือไม่ action เลยคือปกปิดความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง แล้วได้ไปซึ่งการทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงอันนี้คือหลอกเขาด้วยการปกปิดความจริง
โทษหนักไหมคะ
ก็จำคุกไม่เกินสามปีถ้าเกิดถ้าเป็นเรื่องของฉ้อโกงเนาะ
อืม
แต่ว่ามันแต่ทุนทรัพย์มันสูงไงแปดล้านนี่ถ้าเกิดว่ามีการฉ้อโกงหรือดำเนินคดีกันจริงๆเนี่ยก็มีความผิดเนาะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ศาลก็อาจจะลงโทษหนักด้วย อันนี้คือฉลากก่อนเนาะ
ค่ะ
ฉลากก่อนคุณปุ๊ก ถ้าไม่ทำก็ถ้าเป็นผู้ขายก็มีโทษจำคุกอย่าลืมนิติบุคคล ถ้าร้านหรือเต็นท์รถนั้นเป็นนิติบุคคล
เป็นบริษัทอืมเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
สมมติเป็นบริษัท เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดมีห้างหุ้นส่วนเป็นนิติบุคคลหนึ่งคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนเนาะบวกกับตัวของห้างหุ้นส่วนจำกัดกับหุ้นส่วนกรรมการอ่ะหุ้นส่วนผู้จัดการอีกหนึ่งเนี่ยไม่จำกัดการรับผิดก็จะเป็นสองแล้วมันจะไม่ใช่หกเดือนสองหกเดือนหนึ่งแสนแล้วมันก็จะเป็นคนละหกเดือนหนึ่งแสนก็เป็นสองแสนแล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลที่เป็นอ่าถ้าเป็นผู้ผลิตล่ะก็เป็นหนึ่งปีสองแสนเมื่อเป็นสองคนก็เป็นหนึ่งปีสองแสนสองคน
ค่ะ
อ่าเราจะเรียงผู้ต้องหาที่หนึ่งผู้ต้องหาที่สองเวลาปรับปรับเรียงคนเนาะ
เออ
แล้วถ้าเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนสักสามคนสี่คนล่ะบริษัท
อ๋อ
เอ กรรมการสี่คน
รับหมด
โดนเป็นห้าคนเป็นล้านเลยครับ
อย่าล้อเล่นนะ
เนี่ยคือเวลาเราเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็บอกว่า ไม่คุ้มหรอกที่คุณจะมาคุยกับสคบและคุณก็ไม่ยอมมีฉลากลูกค้าก็บอกคุณไม่มีฉลากเลย สมุดรถอยู่ที่ไหนคุณก็ไม่ดีแคลร์ให้เขาดูเลย
อืม ปุ๊กถามได้ไหมครับพี่ณรงค์การที่เต็นท์รถ บางเต็นท์อะนะที่เขาทำไม่ถูกเขาไม่ขึ้นสลากเพราะอะไรเขากลัวขายไม่ได้
ครับ ครับ
กลัวขายได้ราคาน้อยเหรอ
เป็นไปได้
หรือยังไง
นะครับเป็นไปได้
แสดงว่าเขาไม่สุจริตใจกับลูกค้าดิเขาอยากจะปกปิดใช่ไหมพี่
เป็นไปได้ครับผมว่าเป็นไปได้นะครับในกรณีที่เขาไม่ยอมที่จะให้รายละเอียดนะครับ
โอ้โห ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้แค่ฉลากก่อนนะเฉยๆเนาะคุณปุ๊ก
แค่สลากก็หนาวแล้วนะฮะคุณผู้ชม
แค่ฉลากก่อนนะ คราวนี้
อืม
หากวันนั้นครูเต้ยไม่ได้จ่ายสดแต่ครูเต้ยจองรถไว้ก่อน
อืม
อ่าสมมติสมมตินะครับอันนี้ผมขออภัยถ้าเกิดไม่ตรงนะแต่ผมสมมติสมมติว่าวันนั้นครูเต้ยบอกแปดล้านชอบเลยรถคันนี้อยากจะซื้อผมจองไว้ก่อนล้านหนึ่ง
มัดจำไว้อืม อือหือ
นะครับแล้วก็จ่ายเงินไปหนึ่งล้านบาทเพื่อเป็นการมัดจำ
อ่าฮะ
อ่านะครับกฎหมายบังคับอีกว่าในกรณีที่มีการจ่ายเงินจองหรือเงินมัดจำกับรถมือสองอย่างเนี้ย คณะกรรมการว่าด้วยสัญญานะครับตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยกำหนดให้ธุรกิจขายรถยนต์ใช้แล้วเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงิน
อืม
เพราะฉะนั้นในวันนั้นคุณต้องออกหลักฐานการรับเงินให้ครูเต้ยหนึ่งล้านบาท อ่าสมมติว่าครูเต้ยมัดจำหนึ่งล้านนะครับนี่เป็นเรื่องสมมตินะอันนี้คือบอกพี่น้องประชาชน
หอจ เต็นท์รถก็บอกว่าได้รับเงินมัดจำจากคุณเต้ยจำนวนหนึ่งล้านบาทจากราคาเต็มของรถสมมุตินะแปดล้านบาท
หนึ่งล้านบาท อ่าค้างค้างอีกเจ็ดล้าน
ค้างเจ็ดล้านอ่า
อ่าชำระวันโอนอ่า
ถ้าเขาไม่ออกใบมัดจำให้ล่ะพี่
นี่แหละครับ คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่านะครับใบที่รับเงินนั้นต้องประกอบด้วยนะครับ นะครับกรณีผู้บริโภคชำระเงินครบถ้วนนะครับ ชื่อที่อยู่ของผู้ประกอบธุรกิจต้องมีนะครับ
อือฮึ
ชื่อที่อยู่ของผู้บริโภครายละเอียดนะครับของผู้ที่ ใช้รถยนต์คันดังกล่าวอันนี้คือใช้เต็มก้อนเลยนะ
ค่ะ
มาดูชำระบางส่วนสมมติมัดจำนะ
อ่า ค่ะ
ชื่อที่อยู่ผู้ประกอบธุรกิจ ชื่อที่อยู่ผู้บริโภคเห็นไหมครับรายละเอียดของรถยนต์เกี่ยวกับยี่ห้อรุ่นสีหมายเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังหมายเลขทะเบียนไม่ไม่ไม่ระยะทาง
อ๋อไมค์ไมค์
ไม่ไม่ภาระผูกพันเห็นไหม
เข็มไมค์อือฮึ
ภาระผูกพันอีกแล้ว ก็คือ อยู่ระหว่างเช่าซื้อหรือค้างอยู่กับใคร
ต้องบอก
ต้องบอกครับผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครอง
ค่ะ
มีไหมคุณทำหลักฐานขึ้นมาให้รู้ว่าคุณมัดจำเงินอะไรเข้าไปรับใบจองอะไรไป
อ่าฮะ
จำนวนเงินและข้อความนะครับที่ ดำเนินการรับไปวันเดือนปีที่รับเงิน
ต้องบอก
วันเดือนปีที่จะส่งมอบสมุดประจำรถให้เขา
อ๋อ ต้องระบุด้วย
ต้องบุ๊กจะส่งมอบรถและส่งมอบสมุดในวันเดียวกัน
ประเภท เออ มัดจำไว้ก่อน เดี๋ยวเราส่งมอบรถค่อยว่ากันทีหลัง
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อืม
ลายมือชื่อผู้มีอำนาจหลักฐานรับเงิน นะครับนั่นคือสิ่งที่จะต้องมีให้กับผู้ที่จ่ายเงิน
คือถ้าจะว่าไปกฎหมายเขาก็ระวังให้เราเต็มที่นะเขาก็
โอ้โหครับ
เขาก็เตรียมความปลอดภัยให้เราทุกอย่างเลย แต่เพียงแต่เราไม่รู้ไงครับว่าว่าต้องทำอย่างนี้
ชาวบ้านเนี่ยจะไม่รู้เวลาไปซื้อรถแล้วเขาจะพูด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 รถคันนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วขนาดเวลาซื้อขายนะเดี๋ยวว่าสัญญาซื้อขายอีกทีหนึ่ง พูดซะจนเราใช้คันที่ชอบเลย แล้วก็อะไรก็ง่ายไปหมดนะครับอะไรก็ง่ายไปหมด
อืม พี่ณรงค์งั้นเวลาเราไปซื้อรถแต่ละทีเราต้องมานั่งดูกฎหมายของสคบเกี่ยวกับการซื้อรถไหมคะเนี่ย
ผมว่า เพราะอยู่ในในเว็บไซต์ของสคบก็มีนะ สามารถว่าก่อนซื้อรถมือสองคุณต้องดูอะไร
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ่าคุณคุณเข้าไป search ได้เลยนะครับเข้าไป search ปุ๊บก็จะเห็นแล้วต้องดูอะไรมันจะสอนเราหรืออย่างน้อยก็พาช่างไป พาช่างไปไม่พอท่านต้องดูสัญญาด้วย
อืม
ดูหลักฐานเหล่านี้ด้วยว่าเขาเขียนให้เราหรือเปล่า
โอ้โห พอบอกดูสัญญานี่น่าสนใจทีเดียว
ครับ
นะ เพราะว่าคุณผู้ฟังเราได้ยินอยู่เหมือนกันนะ พี่ณรงค์ที่มีการโฆษณาขายรถมือสองผ่านทางออนไลน์
ครับ
ที่พวกมิจฉาชีพเขาเขามาใช้หากินเลยทุกวันนี้นะฮะ
ครับ ฮะ ครับ
แล้วเราก็เห็นราคามันถูกดี
ครับ
เราก็โอนเงินไป
ฮะ
แล้วน่าส่งรถกัน
ผิดหมดนะครับก็คุณโอนเงินเข้าไปคุณไม่ออกใบเสร็จให้ผมอะส่วนมากไม่ออกใบเสร็จเหลือแต่สลิป
ถ้าเขาบอกมันมีหลักฐาน พี่ไม่ต้องกลัวหรอก พี่โอนเข้าบัญชีผม
ครับ
พี่ก็ถือหลักฐานเนี่ยสลิปอย่างที่พี่ณรงค์ว่า
ก็บริษัทก็ผิดอยู่แล้วก็คือไม่ออกหลักฐานการรับเงินเขาควบคุมสัญญาเขาควบคุมหลักฐานต้องออก
โอ้กฎหมายนี้ก็ดีจริงๆนะเนี่ย
ไม่ออกหลักฐานผิดเนาะ
ค่ะ
หรือออกหลักฐานที่ไม่มีข้อความครบถ้วนตามประกาศที่ผมพูดเมื่อกี้ผิดจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน
ก็ผิดอีก
สองแสน บาท
โอ้โห คุณผู้ฟังจะซื้อรถมือสอง ยังไม่จบ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาสนทนากันต่อกับท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์นะนะ เพราะว่ายังมีเรื่องสัญญาพี่ณรงค์ยังไม่ได้บอกพวกเราเลย
ต้องครับ ตอนส่งมอบ
ใช่ห้ามพลาดนะคะพรุ่งนี้ติดตามกันได้บ่ายสองโมงทาง
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ตอนนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ